เอ อนันต์กับชีวิตในปัจจุบันค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งอดีตนักร้องนักแสดงที่ใครหลายคนชื่นชอบสำหรับเอ อนันต์ บุญนาค ปัจจุบันอายุ 58 ปีแล้วแหละค่ะ เขาเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ ลักษณะบุคลิกแล้วเนี่ยเป็นคนทะเลนมีผลงานเพลงป๊อปโด่งดังอย่างมากมาย อย่างตอนนั้นก็คืออัลบั้มขออภัยในความไม่สะดวก และอนันต์เสมอหน้าสังกัดของ RS และละครโทรทัศน์ชุดความรักของคุณจุ๋ยและมนรักลูกทุ่งทางช่องหลากสี หลังจากนั้นเองก็มีผลงานเพลงลูกทุ่ง มีผลงานแสดงละครเรื่องสงครามค้างเตาละครแก๊งสืบ และยังมีต่างๆอีกมากมายเลยค่ะและในด้านของชีวิตส่วนตัวเขานั้นนะคะ เคยแต่งงานกันกับทางด้านของแทมมี่แอนชูศรีเป็นสาวลูกครึ่งไทยอเมริกันมีบุตรด้วยกัน3คนคือเก็บกระทิและกระแตได้ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนั้นถึง13 ปีแล้วค่ะ ก่อนจะแยกทางกันไป ปัจจุบันเนี่ยใช้ชีวิตคู่โดยสมรสกับนักแสดงและพิธีกรสาวอย่างอ้นศรีพันธ์ชื่นชมสมบูรณ์ ซึ่งชื่นชมบูรณ์นะคะ ซึ่งทางด้านของ ความรักของทั้งคู่ก็ตั้งแต่ปี 2550 นั้น ปัจจุบันเองก็ยังไม่มีทายาทค่ะ ซึ่งเรื่องนี้อ้นเองก็เคยเปิดใจว่าตนเองนั้นไม่ปล่อยให้มีเองแหละ เพราะรู้สึกว่ายังไม่พร้อมแม้สามีอย่างเอเอง จะแบบว่าพร้อมมากก็ตาม โดยเธอเล่าว่าสำหรับเรื่องลูกตอนนี้ก็ชะลอชะลอนะผัดไปเรื่อยๆแหละค่ะ ก็ประมาณ 7-8 ปีแล้วก็เอาตรงๆสำหรับอ้นแล้วนะอ้นรู้สึกว่าแค่มีเราสองคนตอนนี้มันก็พอแล้ว ซึ่งเรียกได้ว่าทั้งคู่พอใจกันแบบนี้แหละค่ะ แต่ล่าสุดก็มีหลานชายตัวน้อยๆของสาวอ้นที่ทั้งคู่แบบเลี้ยงนะที่ทั้งคู่เองเนี่ยเลี้ยงเอาไว้ ซึ่งก็น่ารักมากๆค่ะ นั่นก็คือน้องอาทินั่นเอง โอ้โห ตัวติดคุณลุงคุณป้าตลอดเลย วันนี้ทางทีมงานเลยไม่พลาดพาไปชมสวนของคุณเออนันต์กันจะเป็นยังไงสำหรับที่แห่งนี้มาติดตามชมภาพกันค่ะ